สวัสดีเอฟซี ผู้รอคอย ผู้ถ้าเบิ่ง ผู้ติดตามลาวพัฒนาปู่ขุนอยู่เนาะ ของวันที่ 8 กะหลุดเลยพี่น้อง หลุด หลุด เพราะว่าเป็นเลข ออกมาเป็นเลขเบิ้ลนะพี่น้องเนาะ ก็เลยหลุดไปโตน ก็เลยหลุดไปทั้งล่างทั้งบนเลย หลุดก็บ่ติดพี่น้อง หลุดก็หลุดไป บัดนี้ก็มาต่องวดเนาะพี่น้อง ไอ้วันพุธเนาะพี่น้อง บัดนี้เนาะ วันพุธที่ 10 ขอแก้มือเด้อพี่น้องเด้อ โดนละละบ่หลุด มาหลุดแล้ว บัดนี้แต่เก่าคันเคยหลุดแล้วเข้าเด้ เข้าก็เข้าโดนนี่ของปู่ขุนเข้าเป็น 10 10 รอบพุ้นนี่ เคยติดตามมาเนาะ แม่นบ่ บ่แตกกะหลุด อยู่จังซั่นละ บ่เข้าแตกกะเข้าหลุดอยู่จังซั่นละเนาะพี่น้องเนาะ คันหลุดไปเทื่อหนึ่งล่ะ ขออภัยหลายๆ เด้อ ที่วันที่ 8 หลุด เลขเคียงกะบ่มีพี่น้องเอ้ย บ่ได้มีเลขเคียง บ่เลขเคียงกะบ่เข้า มีอยู่ 3 กับ 1 แต่ว่าหังอยู่คนละหม่อง มันเป็นเบิ้ลซะ เบิ้ล 1 หลัง เบิ้ล 3 หน้าซะเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นเลขออก 733 811 ซะ 33 อยู่ทางหน้า 11 อยู่ทางหลัง 733 811 บ่สลับกันให้เนาะพี่น้องเนาะ คือว่ามันขาด 8 ไปตัวหนึ่ง คือว่านั่นน่ะ เลขตั้งหลักของปู่ เอามาไว้หลัก 4 โตพี้ เลข 8 ก็เลยบ่เข้าคำนวณ ถ้าเอาเข้าไปเจ็ดแปดโตก็สิเข้าหมดอยู่ดอกพี่น้อง มันมาแบบนี้ก็เลย มันมาเลขเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะ มันก็เลยไปยาก เบิ้ลแล้วก็ได้ มันสำนักใดก็สิบ่เข้าปานใดดอกที่คันเลขมาเบิ้ลจังซี่ ติดยากอยู่ดอก ผู้ก็บ่ได้เบิ่งสำนักอื่น เบิ่ง บาดนี้แก้มือเด้อพี่น้องเด้อ ตามใหม่ขออภัยหลายๆ วันที่ 10 นี่ก็แก้มือดอกพี่น้อง กลับมาแล้ว ไปบ่เกินมื้อรอบหนึ่งดอก มื้อเดียวซั่นละ บ่ไปหลายมื้อดอก วันจันทร์ไปวันพุธก็มานะพี่น้องเนาะ เอามาเบิ่ง มาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ สิเป็นตัวใด คันว่าสิปล่อยมื้ออื่นมันก็ช้าโพด คันว่าสิปล่อยแต่มื้อคืนต่องวดมันก็เร็วโพด ผู้ลางเที่ยวก่อนกับผู้ลางคนก็บ่หาบ่เห็นน่ะนะ ก็เลยสิปล่อยมื้อนี้ ให้ได้หาเห็นกันพอดีพอดีเนาะ ของอีกลาวหนึ่งก็ยังบ่ทันมาอยู่ ลาวของเซียนนาดียังบ่ทันได้มาเนาะพี่น้องเนาะ มีแต่ของปู่ ของเซียนนาดีได้ 8 อยู่ ได้เข้ารูด 8 แต่ว่าจับคู่ก็หลุดคือกัน เอามาเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บัดนี้เด้อ ตัวใดก็ได้ เป็นตัวใดก็เข้ามาเบิ่ง เข้ามาชม มาเชียร์ มาแชร์กันเด้อพี่น้องเด้อ ของลาวพัฒนาวันที่ 10 วันพุธที่ 10 นะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกัน ก็มีเลขเคียงเลขตั้งหลักพี่น้องเอ้ย บาดนี้ เลขเคียงเลขตั้งหลัก บนล่าง บนล่างเลขเคียงเลขตั้งหลัก บนล่าง เลขเคียง 1 2 3 3 4 4 5 5 7 8 7 8 ตั้งหลักเลขเคียง 1 2 3 4 5 7 8 เจ็ดตัวพี่น้อง เต็มวันพอดีเนาะ 7 8 เจ็ดตัวเต็มวันพอดี เต็มเลขวันพอดี ครบวัน ครบเจ็ดตัวพอดี เลขเคียง เลขวิ่งพี่น้อง วิ่ง วิ่ง โอ้ งองูก็เป็น เอ้า ได้คือเก่าเลย เห็น อ่านแล้วเด้อพี่น้อง ไอ้งองูติด <laughs> เลขวิ่ง 1 4 รูดพี่น้อง รูด รูด 1 รูด 4 รูด 1 รูด 4 จับคู่ จับคู่มีจักคู่กันดีวะ นับก่อน หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มีอยู่บ่หลายตัว หกคู่นี่ตัวนี้ จับคู่ 14 มีเสียงตัดเหล็กแน่เด้อพี่น้องเด้อ เสียงไฟเบอร์ดังบึงบึง มันอยู่ในเขตก่อสร้าง กำลังสร้าง ภายในอยู่พี่น้อง 14 14 แล้วก็ 14 14 58 58 58 58 23 23 23 23 2 25 25 25 25 75 75 75 75 แล้วก็ 75 แล้วก็ 47 47 47 สามตัว สามตัวก็มี เอาเป็นสองแถวแล้วเนาะกระดาษว่างกว้างอยู่ดอก จังบ่แงกัน 0 1 4กว้างๆเลยเห็นไกลๆเลย014 014 647 6 4 7 ปานใดน้อสิแตก3โต4โตน้อพี่น้องเอ้ย มีแต่เข้าหลุดกับแตก2โต แล้วก็4โตก็มี 4 0 1 4 4 0 1 4 4 6 4 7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 แล้วก็ วันพุธนี่แตกพี่น้องเอ้ยพุธนี่ ปู่ขุนยันตะเลขเบิ้ลนะเบิ้ลมาอีหลี มันอยากเข้ายากเลขเบิ้ลมา เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังมา เลข หลุดมันหลุดยาก 0 9 3เอ้า โอ้ยเขียนกับผิดอีกแล้วผิดกับเขียนไว้นี่ ไป090ได้จังไดพี่น้องเอ้ย เขียนใหม่เขียนใหม่ เขียนใหม่เขียนใหม่เขียนใหม่ เขียนใหม่เขียนใหม่ลบไปเอาลบออกไว้กว้างอยู่ดอก เลอะแน่จักหน่อยเนาะ 0เลอะแน่จักหน่อยขอโทษขอโทษ 0 9 3 3 4 1 8 418 3 8 7 7 7 3875 แม่นว่าอีกเบอร์หนึ่งเด้อพี่น้องนี่เด้อ เบอร์ที่ติดต่อได้ 0934183875 ถูกต้อง สองเบอร์ เอาเบอร์ เอาลงทีละเบอร์พอ ปู่ขุน ปู่ขุน แดดก็มาฮ้อนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย ปู่ขุน แคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ ยังบ่ทันได้กลมได้เด่นสองตัวนะพี่น้องเนาะ วิ่ง 1 วิ่ง 4 วิ่งรูด 1 รูด 4 เด้อพี่น้องเด้อ รูด 1 รูด 4 รูด 1 รูด 4 กลมเด่น กลมเด่นกะ 14 สองกลมพี่น้อง 14 เด่นสองกลม แต่ว่ากะรูดตัวใดกะรูดตัว 1 ตัว 4 นั่นล่ะพี่น้อง 7 ตามหลังมาแล้วแต่สิรูดบ่รูด กลมให้ซื่อๆดอก ยืนยันว่าเลขคู่นี้มาดีมาเก่งเนาะพี่น้องเนาะ รูด 14 กับ 7 กับ 47 สองรูด กะสามตัวกะ 014 เด็ดพี่น้อง 14 กะตัวเด็ดได้อพี่น้องเด้อ 47 เป็นตัวรองซื่อดอก แห่งกลมให้เขา ก็เป็นตัวรองที่ว่าเก่งใส่ได้ กะแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพี่น้องเอ้ย ไปผู้ติดตามผู้เขามาเบิ่งแล้วก็ได้ ผู้เขามาลุ้นเขามาใหม่กะกดกระดิ่งไว้เด้อ ติดตามไว้ สิบ่ได้ผิดพลาด ของปู่ขุนกับหัวตะหลุดนี่ละ ลาวพัฒนาก็ได้ สุเทียก็ได้หลุด ได้หลุดเทื่อละสองเด้ง เทื่อละเข้าอยู่ตลอดอยู่ หลุดมาหลุดมื้อวันจันทร์ที่ 8 นี่เนาะพี่น้องเนาะ วันจันทร์ยามใดก็มีส่วนมากก็สิเป็นตะเลขเบิ้ล สิพยายามหาเลขเบิ้ลมาแก้มือวันจันทร์อยู่ดอก ตัดเบิ้ลให้ดีๆ อยู่ เอาเลขเคียงเลขตั้งหลักกับเลขวินก็มีเด้อพี่น้องเอ้ย ลาวพัฒนาวันที่ 10 พฤษภาคม 2566 เลขเคียงเลขตั้งหลักบนล่างก็มี 1 2 1 2 3 4 5 7 8 เลขวิ่งรูด 1 รูด 4 เด้อพี่น้องเด้อ วิ่ง 1 วิ่ง 4 รูด จับคู่กับ 14 58 23 25 75 47 สามตัวก็ 014 647 สี่ตัวก็ 4014 4647 เด้อพี่น้องเด้อ สี่ตัว สองตัวก็ตัวฟันเลย สองตัวกลมฟัน ให้สองกลมนี่ แต่ว่าตัวเด่น เขียนไว้บนก่อน ว่าตัวเด่นก่อน ตัวเด่นตัวดัง ตัวฟันเนาะพี่น้องเนาะ ตัวเด่นตัวดัน เด่นตัวนี้พี่น้อง น้อยๆ ไว้ เด่น 14 ล่ะ 47 เป็นตัวรอง เด่น 14 47 เป็นตัวรอง กลมเด่น กลมเน้น 14 รอง 47 สามตัวกะตัวเด่นกะ 014 รอง 647 เด้อพี่น้องเด้อ เอาแคปหน้าจอเด้อ แคปหน้าจอเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ได้ วันที่ 8 กะขออภัยหลายๆ หลุดพี่น้องเอ้ย บ่มี มีตั้งแต่ 1 กับ 3 แต่หังอยู่คนละหม่อง บ่เข้าเนาะพี่น้องเนาะ หลุด หลุด ถือว่าบ่เข้าเลยละหลุด เลขเคียงหลุด เลขจับคู่ก็หลุด เอาพี่น้อง มื้อนี้ขอแก้มือเด้อ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็แชร์บอกหมู่ต่อๆ กันไปเด้อ ผู้บ่ทันรู้จักก็มีเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้โชค ให้มีโชคมีลาภเด้อ วันที่ 10 เด้อ แก้มือ วันที่ 10 ให้ร่ำๆ รวยๆ กันทุกคู่ทุกคน มีโชคมีลาภเฮงๆปังๆกันทุกคนเด้อพี่น้องเอฟซีเด้อ โชคหมานกันสุผู้สุคน พ้อกันใหม่ในวันศุกร์ของลาวพัฒนา พ้อกันใหม่ในวันศุกร์ที่ 10 วันศุกร์ที่ 12 เด้อพี่น้อง ต่อไป คลิปต่อไป สวัสดี